ดี
ตะกร้อดีเปลี่ยนทรง นักกีฬาพร้อมเจ็ดเท่า
อื้อหือ
ได้แต้ม
ไม่ข้ามนะครับลูกนี้
นักกีฬาพร้อมแปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับพลิกมานำนะครับฝั่งนี้ โอ้โหลูกนี้ครับ โหดเกินไปครับลูกนี้
สุดยอด
โอ้โห ปัก
ตะกร้อแตก
ฝั่งนี้นำเป็น เดี๋ยวฟังกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับคะแนนนะครับ
นักกีฬาพร้อมเก้าต่อเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดนะครับนำสองแต้มนะครับผมฝั่งนู้นนำก่อนนะครับห้าหกหกห้านะครับแล้วก็มาเจ็ด เจ็ดห้าฝั่งนี้พลิกมานำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหตะกร้อดีนะครับลูกนี้
ตะกร้อดีเปลี่ยนทรง
โอ้โห ขึ้นปาดดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งศรีราชาเดินสายเสิร์ฟมั่งครับนะครับ
นักกีฬาพร้อมเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า ต้อม เปิด โขกดีโอ้โห
ตะกร้อดีเปลี่ยนทรง
ตะกร้อดีนะครับลูกนี้